สอนเอาเจ้าก่อน
สวัสดีครับ มากำลังเฮ็ดยักเบ็ดจะไปใส่เบ็ดวันเสาร์เลยครับเนี่ยยักไปก่อนตอนเนี่ย ฮู้ว่าจะหมานบ่หมานของท่านฮู้อยู่ตอนยักไปก่อน
นี่ครับพี่น้องเบ็ดที่ยักไว้ก็คือว่านี่แหละสิไปใส่เสาสิฮอดเลยครับเฮาก็เฮ็ดการเฮ็ดงานให้กันเนาะมันหยุดค่อยได้ไปนะ
บอกเมียไปเลยเมีย
นี่พี่น้อง
เมียไปดังก็ได้
อันนี้ก็สอนใช้ลูกอีสานใต้เก่าแล้วครับ อันนี้ก็ตูนบอดี้สแลมลูกอีสานใต้ <laughs> นี่ครับลูกพี่ใหญ่เฮา
อาจารย์หัวอาจารย์หัว
อาจารย์หัวลูกอีสานใต้กันครับผม
ใต้นครพนมซิตี้
โอเค
รับรองรับประกันคุณภาพ
ใต้หนองไข่
ยักษ์ตองเนาะ
ยักษ์ตรง
โอเคยักษ์ตองว่าซั่น
เนี่ยมันทำกับตัวโอ้มัน
เจ้าของช่องเรานะครับเนาะก็สิมายักเบ็ดก่อนมื้อนี้เฮาสิมายักเบ็ดแล้วเฮาสิเฮ็ดแต่ว่านี่แหละครับ อันนี้คือเฮายักหน่วยเบ็ดไว้ก่อนครับ พี่น้องยักปุ๊บเฮาก็มานี่ครับ อันนี้คือสำเร็จเรียบร้อยครับ เตรียมพร้อมไอ้คนยักไปก็คือผมแหละครับยักไปเองแล้วก็นี่ครับพวกนี้ดูพี่ใหญ่ครับ
สุดยอดสุดยอดนี่ก็บ่เคยไปสองโลกให้ในตองอูกันยักเบ็ดนี่มันก็บ่มีหยังหลายดอกครับ เพียงแต่ว่า เนี่ยกับมองมันมีปลากับบ่มีปลาเท่านั้น
แม่น
ขึ้นอยู่กับหมาหรือบ่หมานก็แค่นั้นครับผม
มีปลามันก็ได้บ่มีปลาก็บ่ได้เนาะ
แม่นถูกต้องเยี่ยม
โอเคนี่ครับ เป็นคนยักต้องให้ผม ผมก็ยักหน่วยครับไอ้นี่ใส่กันเนาะให้มันเรียบร้อยเขาก็เฮ็ดต่อไปนะครับนะคลิปก็ทะเลาะเบิ่งต่อไปครับส่งผมใหม่ครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็เฮาเฮ็ดเบ็ดเฮ็ดหยังเรียบร้อยมื้อนี้ก็วันเสาร์พอดีเฮาก็ออกกะมาครับเบิ่งหน้าตาบ่ได้นอนคือจังมื้อนั้นล่ะก็มานี่ครับเหยื่อที่เฮาไปหามาคือจิ้งหรีดครับ
เนี่ยก่อน
เหยื่อแมงจีซ่อนก็คือว่าบ่ใส่ครับ
สบายพูด
บ่แม่นหยังดอกมันหาบ่ได้เออเฮาก็เตรียมอุปกรณ์นะครับไปแต่ไปใส่ไอ้ถังนี่จักคันมันได้ปลาเฮาก็สิใส่เนาะนี่แหละครับเหยื่อเฮาจิริดจิริดจิริดครับฟังเสียงกระหุ่นสดๆครับนั่นทักทายแล้วครับทักทายอาจจะมีการแบบบุบบับบวบบึ้มนะครับแบบนี้เดี๋ยวไปหอดหมายเฮาก็ค่อยยิงเบิ่งกันอีกทีนึงครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องตอนนี้ก็มองก็มาหอดไม้เรียบร้อยปักเบ็ดเรียบร้อยครับเหลือแต่หยิบไปร่องยามมึงเนาะครับว่าจีได้บ่ได้เนาะครับถ้ารอเบิ่งครับผมมาครับ
ครับผมลองมึงครับมันจะได้บ่ได้นะครับ เพราะว่าแบบมันไหมยังมาเศร้ามันคือยังมาแรงต้องลองมึงก่อนลองมึงก่อนเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง โอ้ย
ปลาเอ้ย บักไซโลครับ
เนี่ยกิโล
เสียงผู้ใดบูมา ไอ้ติ๋ม
ไซโล เออ
ไอ้ติ๋ม
มันยามนิดนึง
บักไซโล บักไซโลครับ เบ็ดดวงใหญ่เนาะ
ตีปีนบ่รู้ดอก
เบ็ดดวงใหญ่
ไอ้ติ๋ม
มา
มาเบิ่งบักลำโลนี่
เออ
ของแท้
เอ้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
ตาซ้อนมัดปากไว้
โอ้ คักคักคัก ตัวนี้คักอีหลี
พี่น้องเอ้ย
สุดยอดแล้ว
มาแล้วเพิ่นให้แล้ว
มันให้ยังวะ
อุ้ย คือสั่น
มันให้ มันให้
สั่นได้ปลา
มือถือกล้องก็บ่เฮ็ดนิ่งๆ ให้มันไป
ใจสั่นคือกัน <laughs> เห็นบ่ตัวใหญ่โพดเนาะ พี่น้องเอ้ย
ได้ยินเสียงแล้ว ปลาติดเบ็ดแท้
ตาม ตามอยู่ ย่างมา หมู่ว่าใส่ตัวนี้บ่นะ
มันปลาสัวบ่เป็นจังซี่
นี่เฮ็ดปลาบักใหญ่แม่ว่าหั่นนะ
โอ้ เอ้ย
ใส่โลเลยล่ะเนี่ย ใส่โลเลยล่ะ
นี่
โลละ
ไป โอ้ มันเป็นตะมันได้แล้วนี่
อันนี้เดี๋ยวครับ อันนี้ร้อน เอามาตัวนี้ มาอยู่ชุด
เอาตัวไหนมา เอาตัวไหนมา เออ
ใบตูนก็ถ่ายปลาถ่ายดงไปตะบือตะบือ
โอ้ย
โทรศัพท์มันสิเหี่ย ให้ผู้หนึ่งก็คืออันนั้น
ลำบนในเด้อครับเด้อ การถ่ายกับ
จะว่าจับโทรศัพท์ไว้แน่นๆ อยู่นี่ ย่านมันเหี่ย
ลำบากลำบนอยู่
ย่างไปอีกบ่
ไปฟังหมดแล้ว ฟ้าวไปฟังหมดแล้ว เพราะว่ามันตีเร็วขนาดนี้นะ เอาแป๊บเดียว เฮาต้องอยู่ฟังอ่ะ มัน เฮาย่างกลับมายังตีเลยนะ ฟังอ่ะนะ
ให้ติ๋มเบิ่งแน่นั่นน่ะ
ใส่โลจานเอ้ย
ไอ้ติ๋มเอ้ย เบิ่งแน่พุ้น บักใหญ่เลยแม่
ใส่โลเลยจานเลย
ดิ้นต่ำๆ ไปเนาะ
โอ้ ไหล
เก็บตัวก็ยอมยังวะ ได้มาพ้อจังซี่
ใส่โล
ยังมาพ้อว่าตัวมันก็ใหญ่แท้
ร้อนร้อนร้อน
เอาตัวนั้นก็มา
ไป
เอาละครับ ต่อไปก็เฮาถ้าไปยามหม่องใหม่เฮาไปเนี่ยก็สุดแค่นี้แหละครับ มันหกมันไปต่อบ่ได้เนาะครับเนาะพี่น้อง
หยุดไว้ก่อน
เดี๋ยวค่อยยังไปทางบุญต่อครับ พี่น้องครับ รอลุ้นต่อไป เอา
หยุดบ่
เอานะครับ พี่น้องเอ้ย หลังนี้ก็ อุ้ย ตาสอนปักเบ็ดอันนี้โพด เอาถือ
โอ้ย ปักแน่นอยู่นี่ อ่ะ ตูน ตูน ถ่าย
เบิ่ง
มันดึงอยู่ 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 มันดึงอยู่
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ดึงอยู่ ดึงอยู่ ยังไง
ไอ้กี่ไล่ ไล่ ไล่ ไล่ไป
ได้แล้ว ไอ้ได้แล้ว
เบิ่ง
ดึงอยู่ ดึงอยู่
ว้า
กำลังงาม กำลังงาม
พี่น้องเอ้ย เอาได้บ่
เย็น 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 อู้ย ไง โอ้ กำเน้น กำเน้น
เดี๋ยว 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 ใจเย็น
มาแล้ว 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 มา มา
อยู่แล้ว
อ๋อ
ขึ้นเบิ่ง
เออ
ขึ้นมา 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 มาอยู่ หายไปหลัง
โอ้
เจ้าเสียบบ่แน่นเด้อสอน
เสียบเบ็ดบ่แน่นตัวนี้
บ่แน่นจังไหน
อีกหลังหนึ่งเดียวบ่นี่
มันหายไปได้ยังวะ
อยู่ไส
ใส่อยู่ไส
ใส่อยู่พู้นเรือ
กูมาถ่ายรูปกูเด้
เศร้าหาเด้อ
โอ้ พี่น้องเอ้ย เอายกโซ่เบิ่ง
ถ่ายได้บ่นี่
นี่แหละครับ พี่น้องได้อีกแล้วตัวนี้
ข่อยเศร้าหาแล้ว มันบ่เห็น
เบิ่งพุ่นน่ะ จับไปมันนั่นแน่ เบิ่งเบ็ดมันสิกว่ามือเด่น
บ่แม่นตัวน้อยเด้อครับเด้อ ไปเบิ่งหลังนี่
ต้ม
โอ้ ล้นเครื่องโลพุ่นเด้น่ะ
ถ้ารอเบิ่งทางบุญต่อไปครับพี่น้องครับ โอเคครับ
ตับ ตับ ไปละถุงเกี่ยว
ถุงปลาก็อยู่พุ่นแล้ว
นี่มันยามท่านี่ครับ ไปจิถืกตัวว่ะ โอ้ ตีเบ็ดขึ้นเลยเอ้า แนวไหนนั่น โอ้ย นกติดเบ็ดพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไอ้หมอนี่มันพัน เดี๋ยวครับเดี๋ยว เบ็ดติดนกกูบัด มันสิปลาคอใหญ่ดีครับพี่น้องเนาะ ติดนก โอ้ย หัวสะออนแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ย พี่น้อง โอ้ เดี๋ยวหยิบไป เชื่อว่าจังซั่นนี่เนาะ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทำการเก็บเบ็ดครับ หาติดมือ โอ้ เก็บสามหลังครับผม จักทางไหนนี่แหละครับ จำหม่องบ่ได้ หกแหม ครับ ทีมงานก็พากัน เดี๋ยวผมต้องการไปเก็บเบ็ดกันนะครับ หลังไหนเนี่ยเนาะ หลังนี้นี่ครับผม โอ้ย ถืกครับพี่น้อง ถืก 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 หลังนี้ถืก หลังนี้ถืก โอ้ ใส่พ่อปน โอ้ ใส่ดึงเหยื่อหายนี่ครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง ใส่ได้ครับ พอใส่ได้พี่น้อง เดี๋ยวก็ โอ้ ครับ ใส่กันพอปนครับผม ขออนุญาตเก็บเบ็ดครับ สรุปผลงานกันนะครับ
เอาเด้อ
ว่าได้จักตัว นะครับเนาะ สรุปผลงานกันว่ามื้อนี้เฮาได้ปลาที่เฮาไปใส่เบ็ดมาเนาะครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาใส่หลายหรอกครับ ใส่ 2-3 ชั่วโมง นี่ก็ นี่ครับ โอ้ย พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ แต้มแรก แหกหมานเลย หนึ่งแต้ม นี่ครับ สองแต้ม แต้มที่สามแต้ม สี่แต้ม โอ้ ห้าแต้มพี่น้อง คันไปซื้อเขานี่เบิดบ่เงินบ่แม่นน้อยๆ ครับ เพราะฉะนั้นก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ คันมีอิหยังก็สิยังไงนะครับ เนาะ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม บัดนี้ก็หากินแบบลูกอีสานใต้ก็ได้เวลากลับบ้านเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้อง คันเข้ามาเบิ่งก็ขอกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ลูกหลานหน่อยเด้อ กำลังสิเฮ็ดคลิป กดซับสไครบ์ กดติดตาม นั่นล่ะพี่น้องเอ้ย คือตังลูกหลานเคยขอบอกกันละ มันเห็นปุ๊บ มีคนกดไลค์ปุ๊บ มันดีใจต่อคนสองคนสิ มันจีดีใจต่อครับ ก็ซั่นก็ อันที่ปลาที่ได้มามื้อนี้ เฮาก็มีแต่ใส่เบ็ดล้วนๆ ครับ ผมบ่ได้ซื้อมาปักแท้ๆ ผมสาบานให้ฟ้าผ่าผมก็ได้ คือว่าปลาผมมาใส่เอา ผมมาลองเบิ่งยามเว็น ซุเทื่อผมก็ไปใส่ยามคืนแหละ แต่ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็
มีเมนู เมนู เมนู
มีเมนูเฮ็ดว่า คนมากันว่าสิไปต้มยำครับผม มื้อแลงไปต้มยำ เดี๋ยวต้มยำก็สิถ่ายลงให้เบิ่งว่าต้มยำ โอเค ว่าจั่งใด๋กินให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ซั่นก็ขอให้พี่น้องขอกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีครับ